ฉันมีชื่อว่าโยเกิร์ต เป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่า เนื่องจากในวันนี้เป็นวันเกิดของฉัน ฉันเลยต้องการใช้เวลาวันเกิดเพื่อจะไปเที่ยว พักผ่อนหนึ่งวันแต่ร้านรับซื้อของเก่าของฉัน เป็นร้านคนทั่วไปบอกต่อๆกันว่า เป็นร้านรับซื้อของเก่าที่ใส่ใจลูกค้า ฉันเลยต้องการพนักงานเฝ้าร้านหนึ่งคืน เพื่อที่จะดูแลสินค้าที่รับซื้อมาจากคนที่เอาสินค้านำมาขาย นี่เป็นงานกะกลางคืน เริ่มทำงานเวลา2 ทุ่มถึง6 โมงเช้า
โอเคเขาเขียนรายละเอียดมาประมาณนี้เราก็ไปสมัครงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ เป็นการกรอกใบสมัครงานออนไลน์นะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อน ในอีเมลข้อความเขาบอกว่าเวลา2 ทุ่มให้เริ่มทำงานได้เลยโอเค ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ค่ำอะนะ เราจะนอนเล่นอยู่ที่บ้านดูทีวี หรือว่าจะออกไปหาขับรถเล่นข้างนอกดีวะ ดูทีวีข้างในบ้านมันน่าเบื่อดิ งั้นก็ไปหาขับรถเล่นข้างนอกเลยละกัน ไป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 รอบนี้ก็รถมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่นะทุกคน เอาไปซ่อมอยู่ไม่ได้ขับขี่นานรถมีปัญหา โอเค เดี๋ยวขึ้นรถกระบะเหมือนเดิมนี่แหละอะออกไปหาขับรถเล่นหรือว่าแวะซื้อของซื้อขนมแล้วกัน แล้วก็รอให้ใกล้ช่วงเวลา2 ทุ่มแล้วก็ค่อยกลับไปทำงาน เป็นการทำงานร้านขายของเก่าครั้งแรกอะนะเขาส่งเวลาในการทำงานแล้วก็ส่งที่อยู่หรือว่าสถานที่ทำงานไว้เรียบร้อยแล้วแหละไปไป หรือว่าเราจะแวะซื้อของที่ร้านนี้ดีเปล่าวะเดี๋ยวนะไม่ได้มาซื้อของนานคือร้านอาจจะเปลี่ยนไปเยอะเลยโอ้โหย้ายที่นั่งใหม่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะตรงโต๊ะนี้เขาขายอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีข้าวเหนียวมีอะไรไว้เนี่ยเยอะเลย
จะซื้ออะไร
อ๋อยังไม่ได้ซื้อครับผมมาดูร้านเฉยๆโอ้โหร้านเปลี่ยนใหม่อุ้ยมีกางเกงช้างขายด้วยเนี่ยอย่างเท่เลยว่ะแล้วก็มีข้างในโอ้โหมีขี้เหล้านั่งกินเหล้ากันอยู่ด้านในนี่มีอะไรบ้างก็มีพวกขายของด้านในเหมือนเดิมนี่หว่าโอเคตอนแรกว่าจะซื้อขนมตอนนี้ไม่ซื้อละไม่ค่อยหิวมาละไปแล้วทีนี้อะไรวะเนี่ยเข้ามาเดินในร้านเขาแล้วก็ออกมาขึ้นรถไกลจะค่ำแล้วขับไปที่ทำงานเลยแล้วกันสถานที่ทำงานมันก็อยู่ไกลอยู่นะ โอเคขับตาม GPS หรือว่าแผนที่มาเลี้ยวขวานี่แหละใกล้ถึงละขับออกมาจากตัวหมู่บ้านเลยนะเนี่ยกว่าจะมาถึงทางด้านหน้าด้านข้างเป็นป่าเป็นภูเขาอะไรวะเนี่ยเยอะเลยนี่ไงถึงละเลี้ยวเข้าไปหัวหน้าก็บอกมาก่อนหน้านี้ว่าขับเข้ามาแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยนะช่วงเวลา2 ทุ่มอ๋อนั่นไงใครวะเนี่ย
ขับไปจอดตรงเลย
หมอครับผมโอเคเขาบอกว่าให้ขับตรงไปเลยน่าจะเป็นบริเวณตรงนู้นหรือเปล่าเนี่ยด้านหน้าโอเคสุดละจอดไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะจอดเอาไว้ไปเรียบร้อยไม่รู้ว่างานมันต้องทำอะไรบ้างนะเก็บของเก่าขายของเก่าโอ้โหมีทั้งเหล็กทั้งอะไรวะเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลยหน้านี้ก็อากาศหนาวด้วยอ๋อพี่ครับพักผมมาแล้วครับ
โอเคโอเค พนักงานใหม่รอตั้งนาน เข้าไปรอพี่ในห้องพนักงานเป็นบ้านไม้ก่อนนะ
อ๋อครับครับผมโอเคเป็นบ้านไม้ตรงนี้อะนะด้านหน้าไปไปไปโอ้โหมีทั้งกระดาษทั้งอะไรวะเนี่ยเยอะไปหมดเลยมันก็เป็นร้านรับซื้อของเก่าเนาะข้างในนี้ใช่ไหมโอเคโอ้โหมีโต๊ะมีเก้าอี้มีโซฟาอะไรวะเนี่ยจัดไว้เป็นระเบียบหมดเลยด้านหน้านี้ก็เป็นโต๊ะหน้าต่างก็มีไม้เอ้ยครับผม
อ่ะจะอธิบายงานสั้นๆก็พอนะ เพราะว่าพี่จะไปงานวันเกิด ตอนนี้สามารถเริ่มงานได้แล้วเพราะว่าถึงเวลา2 ทุ่มใบการทำงานตอนกลางคืนจะมีอยู่4ข้อวางไว้ตรงโต๊ะที่เป็นคนเขียนมันเอาไว้เองนำมาเขียนใหม่ แล้วก็ตรงตู้เสื้อผ้าฝั่งซ้ายมือ เปลี่ยนชุดก่อนทำงานด้วย
อ๋อครับผมตู้เสื้อผ้าโอเคครับผมเข้าใจแล้วครับเอ้ยเดี๋ยวนะครับก่อนอันนี้พี่บอกว่าเป็นวันเกิดใช่ไหมครับผมก็สุขสันต์วันเกิดไว้เลยแล้วกันครับผม
ใช่โอเคจ้าขอบคุณมากๆโอเคนะงั้นก็อ่านใบการทำงานให้เข้าใจล่ะเพียรจะได้ออกไปหาพี่ข้างนอกเลยนะ
ครับผม ครับผมโอเคเดี๋ยวงั้นก็อ่านใบการทำงานก่อนละกันนะไม่รู้ว่างานที่นี่ต้องทำอะไรบ้างกฎการทำงานร้านรับซื้อของเก่าที่นี่ในตอนกลางคืนกฎข้อที่ 1 เมื่อได้รับสินค้าแล้วให้ตรวจสอบสินค้าว่าตรงตามที่ลูกค้าบอกหรือเปล่าหรือไม่ก็ขอเอกสารข้อมูลที่เกี่ยวกับสินค้าชิ้นนั้นๆสำคัญทำความสะอาดสินค้าหลังจากที่ได้รับมาทุกอย่างเฉพาะสิ่งของที่ขายได้หรือของมีค่ากฎข้อที่ 2 สินค้าวัสดุที่แตกต่างจะมีราคาแตกต่างกันสินค้าประเภทลังกระดาษจะมีราคาอยู่ที่2แบงค์เขียวสินค้าประเภทพลาสติกจะมีราคาอยู่ที่3แบงค์เขียวสินค้าประเภทโลหะจะมีราคาอยู่ที่1แบงค์แดง1แบงค์ฟ้าสินค้าประเภททองหรือทองแดงจะมีราคาอยู่ที่3แบงค์แดงสินค้าประเภทสุดท้ายประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีราคา3แบงค์แดงเช่นเดียวกันกฎข้อที่ 3 ในช่วงเวลาเที่ยงคืนจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีลูกค้าแต่เป็นช่วงที่คุณต้องระวังตัวให้ดีหากคุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์ให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนั่นคือกลุ่มโจรที่จะเข้ามาทำทีเป็นลูกค้าและจะมาขโมยของหรือเข้ามาขโมยสินค้าของที่มีราคาสูงกฎข้อที่ 4 เมื่อกันก่อนที่พื้นที่ตรงนี้ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนเป็นร้านค้ารับซื้อของเก่าของฉันเคยเป็นร้านขายอาหารตามสั่งของพ่อค้าที่ทุจริตเอาเปรียบลูกค้าโกงเงินค่าอาหารเลยทำให้มีลูกค้าบางกลุ่มไม่พอใจกับการกระทำของเขาแบบขึ้นขั้นสุดเลยทำให้ลูกค้ากลุ่มนั้นรวมตัวกันทำร้ายพ่อค้าที่โกงเงินเขาจนเสียชีวิตไปและด้วยความแค้นของพ่อค้าเลยได้กลายเป็นวิญญาณสิงสู่อยู่ที่แห่งนี้รอทำร้ายคนขอให้คุณหลบซ่อนตัวให้อย่างเนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้วงเล็บอาวุธที่วิญญาณใช้ไล่ล่าคนคือมีดทำครัวบางต่อขอให้คุณโชคดีกับการทำงานคืนนี้โอเคอ่านกระดาษไปการทำงานเข้าใจละต่อไปก็เปลี่ยนชุดสินะก่อนหน้านี้พี่แกบอกว่าออกไปข้างนอกละอ่ะทำการเปลี่ยนชุดเลยละกันอากาศเริ่มหนาวนี่จะป่วยก่อนเจ็บคอแล้วเนี่ยโอเคเปลี่ยนชุดงานในรอบนี้เป็นเสื้อสีขาวสีฟ้าสีดำว่ะเอ้ยออกไปข้างนอกกันโอเคเดินออกมาข้างนอกแล้วพี่แกเขาอยู่ไหนวะเนี่ยน่าจะอยู่บริเวณตรงเดิมปะโอ้นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงอากาศโคตรเย็นนะโอเคอ๋อพี่แกนึกว่าพี่แกคุยกับใครอยู่มาแล้วครับผม
โอเคเลย นี่คือเป็นพนักงานอีกคนหนึ่งนะ พี่เขาก็จะมาช่วยในการทำงานต่างๆในคืนนี้ของเองอะนะ
อ๋อครับผมได้เลยครับโอเคแสดงว่างานคืนนี้มีพนักงานมาเพิ่มอ่ะก็แสดงว่างานนี้มีเพื่อนในการทำงานนะสิคืนนี้สบายแล้วแหละโอเคปล่อยให้เขาคุยกันไปก่อนแล้วเราทำการเดินเล่นบริเวณด้านนอกตรงนี้ก่อนเป็นการเดินสำรวจไปด้วยเลยตรงที่รถเราจอดนี่คือมีโครงเหล็กมีอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเป็นชิ้นเหล็กชิ้นอะไรวางไว้เต็มอ่ะด้านข้างมีตู้คอนเทนเนอร์ที่เขาปล่อยทิ้งร้างไว้แล้วเดี๋ยวขอไปดูรถก่อนนะเรากุญแจปิดรถอะไรให้เรียบร้อยหรือยังโอเคเรียบร้อยละนึกว่าลืมล็อกประตูรถเอาไว้โอเคงั้นก็กลับไปตรงที่ทำงานเลยแล้วกันไม่รู้ว่าพี่เขาจะทำงานอยู่กับเราดึกแค่ไหนนะพี่ครับสวัสดีครับผมอันนี้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้พี่ชื่อไอ
อ๋อครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมพี่ครับงานแรกตามใบกระดาษที่หัวหน้าเขาเขียนไว้ให้ผมนี่คือต้องรอลูกค้ามาครับผมแล้วลูกค้าจะมาไว้ในค่ำๆอย่างเงี้ย
มาน่ะสิปกติกลางคืนนี่มาบ่อย
อ๋อครับผมตอนนี้ก็ได้แค่รอนะลูกค้าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเดี๋ยวขอเดินไปดูดิพี่เขาบอกว่าลูกค้าก็น่าจะมาอยู่นะตอนกลางคืนแต่ทำไมถนนมันโล่งโจ้งจังเลยวะไม่มีรถขับผ่านสักคันเลยวันนี้มันก็เป็นวันพุธนะไม่ใช่วันหยุดก็นี่คือแบบเงียบไปเลยอ่ะอย่างนั้นก็นั่งรอลูกค้าไปก่อนแล้วกันนะไม่มีอะไรทำอ่ะนั่งตรงนี้แล้วแหละนั่งรอลูกค้ากว่าจะมา อากาศเย็นโคตรดีอ่ะแต่ว่าแบบต้องการเสื้อกันหนาวนะอ๋อพี่อ๋อลูกค้ามานี่หว่าเอ้ยมาแล้ว พี่ครับมีอะไรให้ช่วยไหมเนี่ย
ไปขนของลงช่วยเขาบ่
ครับครับพี่โอเคต้องขนของลงอ๋อมีลังกระดาษมีอะไรอยู่เนี่ยมาครับผมขนของขนของไอ้พวกลังกระดาษไม่หนักหรอกแต่ว่าไอ้เศษเหล็กนี่แหละอะหยิบไปนี่คือเราเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมงั้นวางไว้ตรงนี้แหละพื้นโล่งๆเอาวางมันเอาไว้ โอเคเรียบร้อยขนของมาแล้วเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่ออีกวะเนี่ยไม่เคยมาทำงานแบบนี้อ๋อพี่เขากำลังจะจ่ายตังค์อยู่ก็เหมือนการรับซื้อของเก่าปกตินั่นแหละอ๋อเขาก็จะกลับละครับพี่โชคดีครับผมขับรถเดินทางปลอดภัยครับบริการดีไปแล้วเขาขับขึ้นรถออกไปแล้วไปแล้วครับลูกค้า1คนลูกค้ามา2แต่นับ1พี่ครับงานแรกผมก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวงั้นก็ผมจะไปอ่านใบการทำงานข้อต่อไปแล้วกันนะแต่พี่รอตรงนี้ก่อนสักครู่งานนี้ก็เป็นงานที่มันสบายนะเพราะว่ามันมีรุ่นพี่เขามาช่วยในการทำงานอยู่ถ้าเกิดรุ่นพี่ไม่มาเราทำงานคนเดียวนี่คือแบบแย่เลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงที่เนี่ยโอเคเข้ามาในห้องบ้านไม้เข้ามาด้านในแล้วก็เดินไปที่โต๊ะเลยแล้วกันไปอ่านใบการทำงานข้อที่2มางานข้อที่2สรุปสั้นๆเลยแล้วกันงานนี้มันบอกว่าสินค้าวัสดุที่แตกต่างกันแล้วก็แตกต่างกันราคามันจะมีสินค้าประเภทกระดาษประเภทโลหะประเภทพลาสติกประเภททองคำทองแดงและอย่างสุดท้ายก็คือพวกของใช้ไฟฟ้าต่างๆมี2แบงค์เขียว3แบงค์เขียว1แบงค์แดงแบงค์ฟ้า3แบงค์แดงทำไมเขาไม่บอกว่าเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันวะคำศัพท์คนไทยแบบใหม่นี่เขาใช้กันเต็มเลยนะโอเคไองานข้อ2นี่เราไม่จำเป็นต้องไปจำมันก็ได้เพราะว่ามีพี่พนักงานคอยจ่ายตังค์เองอยู่เหมือนเรามีหน้าที่แบบว่าไปช่วยเฉยๆโอเคออกมาข้างนอกเดินไปหาพี่แกเหมือนเดิมก่อนโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหอย่างเยอะว่ะเดี๋ยวนะลูกค้าโอ้โหจอดเต็มเลย1คัน2คัน3คันเต็มเลยว่ะ
ไอ้นี่น้องน้องน้องไปขนของลงแกบช่วยพี่เขาหน่อยขนลงที่เดียวที่เดียวพี่จัดการเองขนลงมาให้หมด
ครับพี่ได้เลยครับโอเคงานคือการยกของลงเหรอนี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยละกันอ่ะไปยกให้หมดมีทั้งโต๊ะทั้งกล่องทีวีเอามาวางไว้บริเวณตรงไหนดีทีนี้ 3-4 ชิ้นของน่าจะวางไว้ตรงบริเวณตรงมุมนี้ได้อยู่หรือเปล่าเอาวางเอาไว้โอเคเขาขายทั้งโต๊ะแดงด้วยมันยังใช้งานได้อยู่อะเนี่ยแล้วก็อ๋อเขาจะมาเรียงแถวกันอย่างนี้เหรอต่อไปเป็นรถกระบะแล้วกันมาแล้วครับผมรอไปต่อคิวได้เลยครับเดี๋ยวผมยกลงให้ครับผม เอาวางไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันอ่ะวางเอาไว้โอเคคันที่2งานนี้ก็ไม่ใช่งานหนักเท่าไหร่นะเป็นงานเบาๆเลยนี่ไงเขายืนเรียงแถวกันละต่อไปจะวางไว้ตรงไหนอีกวะเนี่ยอ๋อคันนี้เป็นเกวียนเหรอ อ๋อมีแต่ลังกระดาษแล้วก็อุ๊ยเขามีขายโซฟาด้วยที่นี่โอเคหยิบไปพวกนี้มาแล้วก็นำมาวางไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันไม่ต้องเอาไว้ไกลอ่ะวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็รอเขาไปต่อแถวแล้วก็เหลือคันตรงด้านหลังคันสุดท้ายหรือเปล่านะ โอ้อันนี้เป็นเกวียนนะก่อนนั้นมาแล้วครับผมทำไมรอบนี้เป็นบันไดให้ขึ้นไปวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหลังกระดาษมีทั้งตู้แอร์เครื่องแอร์อะไรเนี่ยเยอะเลยไปขนไปขนไปขนไปทีละชิ้นแล้วกันนะไปไปไปดีนะที่ของเหล่านี้มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันเป็นของเก่าไงนี่เอามาวางไว้บริเวณตรงนี้เลยแล้วกันน่าจะครบแล้วนะ 3-4 คันหมดละ แล้วก็เขาก็ยืนเรียงแถวต่อรับเงินรับคิวนะอ๋อรถบางคันเขาก็จะขับออกไปแล้วเขาจ่ายเสร็จอะไรเสร็จก็จะกลับมีแค่นี้เองแต่อากาศโคตรเย็นนะบริเวณรอบนี้มีแต่ป่าโอเคงานข้อที่2เราเรียบร้อยแล้วนะพี่เป็นคนจะบริการเองนะแกบอกเรามีหน้าที่ขนของลงแค่นั้นเองปะทำการกลับเข้าไปที่ห้องบ้านไม้ข้างในเหมือนเดิมก่อนคือเดี๋ยวนะไหนๆลูกค้าก็ยังเยอะอยู่ขอทำการเดินสำรวจเลยแล้วกันอากาศหนาวลมแรงทำให้คอแห้งนะเนี่ยตอนนี้รู้สึกหิวน้ำแล้วน่าจะซื้อน้ำซื้ออะไรแวะมาด้วยเนาะด้านหลังนี่มันเป็นอะไรวะเนี่ยแท่นสูงๆ2อันอู้ลมอย่างแรงอากาศโคตรเย็นอ่ะ โอเคด้านหลังก็จะมีประมาณนี้มีบ้านร้างด้วยว่ะตัวนี้มีเป็นเหมือนแบบท่ออะไรก็ไม่รู้นะมีรถเก่าๆจอดทิ้งเอาไว้ด้วยโอเคมันน่าจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวขอกลับเข้าไปตรงห้องบ้านไม้เหมือนเดิมดีกว่าหนาวก็หนาวแถมงานเป็นเสื้อแขนสั้นด้วยเนี่ยโอเคเดินเข้ามาข้างในเดินไปที่โต๊ะทำงานเลยไปอ่านใบการทำงานข้อต่อไปโอเคงานต่อไปงานข้อที่3สรุปสั้นๆอีกเหมือนเดิมมันบอกว่าในช่วงเวลาเที่ยงคืนให้เราระมัดระวังตัวเพราะว่าลูกค้าจะมาน้อยลงและถ้าหากได้ยินเสียงเครื่องยนต์หรือว่าเสียงรถนั่นคือกลุ่มโจรที่จะเข้ามาปลอมเป็นลูกค้าเขามาแกล้งเป็นนำเอาของไปขายแล้วก็แอบขโมยของที่มีค่าจากร้านไปให้เราเตรียมตัวไว้ให้เป็นอย่างดีโอเคงานนี้ถ้ามีโจรมาก็ไม่น่ากลัวเพราะว่ามีพี่พนักงานอยู่อุ้ยถ้ามันเข้ามาจริงๆเราก็แอบบริเวณตรงนี้ได้นะเนี่ยมีโซฟา มีอะไรเยอะเลยโอเคเอามาข้างนอกเดินไปหาพี่แกก่อนลูกค้าไปหมดหรือยังวะเนี่ยน่าจะไปหมดแล้วนะโอเคโอ้โหของอย่างรกเลยกลัวจะมีงูเนี่ยตอนกลางคืนพี่ครับเอ้าทำไมมานั่งอย่างนี้เนี่ยพี่ครับไปการทำงานข้อที่3มันบอกว่ามันจะมีกลุ่มโจรเข้ามาพี่
เออนั่นแหละพี่ดูนะพี่เคยทำงานในเมื่อก่อนนะปัจจุบันพี่ก็ไม่ได้มาทำงานพี่เลิกทำงานเป็นแต่กาเช้านะ
อ๋อครับผมแล้วพี่ทำงานนานหรือยังครับที่นี่
เราค่อยไปถามนะโจรมาปิดประตูด้านหน้าก่อน
ประตูด้านหน้าฝั่งนู้นเหรอพี่โอเคงั้นเดินไปด่วนเลยไปปิดไว้เดี๋ยวโจรมันมาอ๋อนี่มันเป็นประตูทำไมมันเล็กจังวะอ๋อเป็นม้วนอ่ะกดปุ่ม โอเคโอ้โหอย่างเท่เป็นประตูอัตโนมัตินี่นาโอ้โหปิดเอาไว้อย่างนี้เลยก็ถือว่าสูงอยู่นะประตูโคตรไฮเทคอ่ะปิดเองเปิดเองได้ด้วยแล้วก็พวกโจรมันจะมายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนช่างมันพี่ครับแล้วพี่ทำงานมานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้ยพี่จะเล่าให้ฟังนะพี่ทำงานที่นี่มาตั้งแต่5 ปีละ
โอ้โหครับผม
ปกติที่พี่ทำงานตอนเช้าตอนกลางคืนนะมันมีเรื่องที่น่ากลัวเว้ยตามที่น้องอ่านไปการทำงานอะไรเมื่อก่อนพี่ก็มาทำงานตอนกลางคืนจนมันชินแล้วอ่ะแต่พี่คิดว่างานที่นี่ตอนกลางคืนมันอันตรายเกินไปก็เลยเลิกไปทำงานกะเช้าส่วนมากตอนกลางคืนที่นี่เขาจะปิดแต่วันเนี้ยหัวหน้าเขาสั่งให้เปิดแต่ก็ให้พี่มาทำงานที่นี่กับเองนี่แต่มาช่วยเอง
อ๋อครับผม
พี่เห็นแค่เป็นเด็กใหม่มาทำงานตอนกลางคืนก็ไม่มีเพื่อนก็เลยมาอยู่ด้วยนะ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่โอเคเดี๋ยวงั้นตอนนี้ก็นั่งรออุ้ยเดี๋ยวนะเสียงรถ
แม่ไงมันมาแล้วเราไม่ต้องไปโทษมันนะปล่อยมันเรียกไป
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมขอไปแอบดูหน่อยนะโอ้โหพี่ถืออาวุธไปด้วย
กลัวมันจะปีนเข้ามาดิ
โอ้โหมันอะไรจะขนาดนั้นเลยเหรอพี่โอ้โหโอเคเดี๋ยวขอไปแอบดูหน่อยดิมันจอดไว้ตรงบริเวณด้านหน้าหรือเปล่า มองไม่เห็นว่ะเดี๋ยวขอปีนขึ้นถังขยะเลยแล้วกันนะ เอ้ยค่อยๆเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อเป็นรถกระบะคันปกตินี่นาด้านหลังแล้วก็มีพวกของพวกเศษเหล็กอะไรไว้เนี่ยเยอะเลยประตูมันปิดแล้วมันก็ไม่ไปเนาะโอเคงั้นเราก็มานั่งรอแล้วกันไม่ต้องไปยุ่งมันพี่ครับปกตินี่ไอ้พวกนี้มันมาทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไอ้พวกนี้มาทุกวันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหันรถด้วยพี่เห็นจนเบื่อเราทำงานมา5 ปี
อ๋อครับผมเข้าใจเลยพี่โอเครอมันขับรถกลับมานะตอนนี้ก็หาเดินเล่นไปก่อนแล้วกันมีแต่พวกเศษเหล็กเศษอะไรเนี่ยมีเหล็กสลิง มี airdrop ทิ้งไว้ด้วย airdrop เก่าแล้วก็มีโครงเหล็กอะไรตั้งไว้ก็ไม่รู้เนี่ยอากาศโคตรเย็นน่ะในตอนกลางคืนน่ะมีใครหนาวบ้างโอเคไม่รู้ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวตอนเนี้ยตู้คอนเทนเนอร์เก่ามีทั้งกล่องมีทั้งป้ายอะไรไว้เนี่ยเยอะไว้เลยเอาทิ้งไว้เต็มเลยแล้วเราก็รถมาจอดไว้ตรงนี้ด้วยนะเขาให้เอามาจอดเออนั่นไงเฮ้ยเอามันจะกลับแล้วนั่นไงนั่นไงโอ้โหโอ้โห โอ้โหขับซะเร็วเลย ไปแล้วอะไรของพวกมันมาเนี่ยมันโมโหหรือว่ามันอะไรโอเคมันกลับก็แสดงว่างานข้อที่3เราเสร็จแล้วดิเพราะว่างานมันบอกให้ระวังพวกกลุ่มโจรพี่ครับผมมาแล้ว
โอเคงานตัวนี้เป็นงานของสุดท้ายเองเข้าไปรอท่านในบ้านหัวเลยไอ้พวกโจรปล่อยมันไปช่างมันพี่ทำงานนี่มา5 ปีพี่รู้เลยไปเข้าบ้านคน
ครับพี่แต่ผมจะไปอ่านใบการทำงานข้อสุดท้ายด้วยโอเคดีนะที่พี่เขารู้จุดงานต่างๆเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวนี่คืองงไปหมดเลยนะเนี่ยไปก่อนไปก่อนพี่บอกว่าให้ไปรอข้างในห้องงานวันนี้ก็เป็นการทำงานแบบชิวๆอ่ะเพราะว่ามีคนมาช่วยในการทำงานโอเคเดินเข้ามาข้างใน งั้นก็เดินไปที่โต๊ะเลยละกันไปอ่านใบการทำงานข้อสุดท้ายงานข้อที่4สรุปสั้นๆอีกเหมือนเดิมเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้ปัจจุบันเป็นร้านรับซื้อของเก่าแต่ในเมื่อสมัยก่อนมันเป็นร้านค้าขายของร้านอาหารตามสั่งในพ่อค้าสมัยก่อนเขาโกงเงินกับลูกค้าทำให้ลูกค้าร่วมกลุ่มกันล้างแค้นทำลายพ่อค้าจนพ่อค้าเขาแค้นกลายเป็นวิญญาณที่ออกมาตามไล่ล่าคนเขาก็จะมีมีดบางตอถือเป็นอาวุธโอ้โหตามมาเป็นเรื่องเล่าเลยซะน่ากลัวเลยอันนี้จริงปะเนี่ย
เออนี่น้องมิวจะทำไมนี่นะ
อ๋อพี่ครับครับผมอ๋อพี่ปิดประตูไว้ด้วยเหรอ
พี่ดีประตูอ่ะเอ็งไม่อ่านไปการทำงานเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อผมอ่านมาแล้วครับผมโอ้โหปิดประตูซะแน่นหนาเลย
ทำตามใบกระดาษที่มันบอกว่าอยู่ห้องในนี้เงียบแอบไปตรงนี้ได้แต่มีเสียงว่าได้ยินอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจหยุดจนไม่อยู่ไว้ถึงเช้า
ครับครับพี่รอบนี้มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกเพราะมันมีคนร่วมงานอยู่และไม่รู้ว่าผีเป็นแบบพ่อครัวเขาแค้นไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเราไม่ได้ดูด้วยรู้สึกอยากเห็นเนี่ยมีพนักงานอยู่ด้วยมีคนอยู่ด้วยแล้วอยากเห็นผีโอเคทำตามพี่บอกหานั่งเล่นบริเวณแถวๆนี้ไปก่อนนั่งอยู่ข้างในจนถึงเช้าอ่ะไม่มีอะไรเล่นอุ้ยโอ้โหมีเสียงด้วยเหมือนมันจะมาแล้วว่ะเงียบๆนะพี่ครับตามใบกระดาษมันบอกว่าเขาถือมีดบังตอด้วยเหรอ
ใช่ดิเขาเขียนอะไรไม่รู้แล้วก็มาลงกับพวกพนักงานเนี่ยเขาว่าจะหัวสถานที่หรือเปล่าพี่อยู่มา5 ปีไม่เคยไปพุดไปเกิดสักทีเลยเนี่ย
อ๋อครับผมโอเคนอนตรงโซฟาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาพี่ไม่มาแอบเหรอพี่
แต่ต้องห่วงพี่เชมาดูประตูเฉยๆประตูไม้มันเก่าแล้วเนี่ยกลัวมันจะพังเข้ามาหาในได้เหลือเกิน
พี่ไม่เอาอะไรมากันไว้เหรอพี่เดี๋ยวผมยกช่วยพวกเก้าอี้พวกโต๊ะฝั่งตรงนู้นนะเอามากันมันไว้
ไม่เป็นไรหรอกประตูคิดว่ามันน่าจะได้อยู่โอเคอยู่นะ
โอเคงั้นก็ทำตามพี่แล้วกันนะมีพี่เขาคอยช่วยในการทำงานอยู่แล้วพี่เขาก็ดูความปลอดภัยให้เราด้วยแล้วก็อยู่ตรงนี้จนถึงเช้าเลยแล้วกันตอนนี้เวลาตี 3กว่ามาจะเช้าอีกซะนานเลย
นี่นม
อ๋อครับผม
หัวหน้าแกมาหาเรานะ
อ๋อหัวหน้ามาเหรอไหนครับผมอ๋อครับผมสวัสดีครับ
เอองานเมื่อคืนนี่เป็นไงบ้างล่ะ
งานเมื่อคืนนี้ก็ดีเลยครับงานไม่หนักเท่าไหร่มีรุ่นพี่คอยช่วยทำงานอยู่ครับ
โอเคงั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเลิกงานแล้วไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกลับบ้านได้เลยแต่พี่โอนตังให้สองคน
ครับผมขอบคุณครับว่าจะถามเรื่องเมื่อคืนไม่ถามดีกว่านะมีพี่คนนั้นเขาบอกอยู่แล้วโอเคทำการเปลี่ยนชุดกลับบ้านได้ตังค์ละ เป็นไงกันบ้างเมื่อผมต้องมาทำงานที่ร้านรับซื้อของเก่าที่นี่ในตอนกลางคืนถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปสำหรับใครที่อยากมีรูปโปรไฟล์หรือว่ามีชื่อในช่องผมในทุกคลิปวิดีโอก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเป็น VIP ช่องผมได้หรือสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ก็สามารถซื้อสติกเกอร์ไลน์ช่องผมได้เหมือนกันและสิ่งที่สำคัญก็คือขอบคุณทุกคนที่นั่งรับชมรับฟังกันมาเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆฮาๆเด็ดๆ จะได้มาดูกันนะ
สนใจลงโฆษณากับช่อง OVER TD ติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแอดไลน์
สำหรับใครที่อยากมีรูปหรือมีชื่อข้างในนี้ นี่คือห้อง VIP สามารถสมัครสมาชิก VIP ช่อง OVER TD ได้แล้ว ราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น แถมได้รับรางวัลฟรีๆอีก 3 อย่าง 1. คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูคลิปอื่นๆ หรือว่าคลิปเบื้องหลัง คลิปต่างๆ ที่สนุกๆ มีเยอะแยะเลย 2. คุณจะได้อยู่ในห้อง VIP ชื่อและรูปโปรไฟล์ของคุณจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเหล่านี้ทุกคลิปเลย 3. แล้วคุณก็จะได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มมาอีก 8 ตัวอีโมจิเหล่านี้สามารถนำเอาไปคอมเมนต์ได้ทุกคลิปวิดีโอของช่อง OVER TD ได้เลย แบบนี้เลยนะฮะ และการสมัครสมาชิกมันก็จะมี rank อีกสำหรับใครที่สามารถขึ้น Grandmaster ได้ แสดงว่าคุณคือสุดยอดตัวยงของช่อง OVER TD มันจะมี rank ตั้งแต่ธรรมดา rank บรอนซ์จนถึง rank แดง ให้คุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆ โดยการดูคลิปผมในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจกดสมัครสมาชิกได้เลยสำหรับใครที่อยู่ rank สูงๆแล้วคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ช่อง OVER TD มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ สามารถไปซื้อมาใช้ได้ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักราคาเริ่มต้น 35 บาท มีทั้งหมด 8 ตัว สามารถเข้าไปที่แอปไลน์และสามารถไปค้นหาได้ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ว่าสติกเกอร์ OVER TD กดแปลกๆ มันก็จะขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจค้นหาคำบรรยายคลิปนี้กดไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับใครที่จัดมาแล้วคอมเมนต์โชว์บอกด้วยนะ